สวัสดีค่ะ ไผสิเข้ามาบัดนี้ ตัดมะเขือเทศนะคะ เสียงตอแหลแท้เนาะพี่น้อง กินมะเขือเทศจ้า กินมะเขือเทศ อันนี้ไลฟ์สดกินมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นมะเขือเทศที่เราตัดมา ไม่รู้ว่ากี่โลนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเราตัดไว้วันก่อนๆ ก็มี ก็จะรวมกันทำพรุ่งนี้ ก็จะให้ได้ 12 โล ถ้ามันไม่พอก็พรุ่งนี้ค่อยตัดเพิ่ม แซ่บพี่น้อง อื้อหือ อร่อยบอกใครเชียว เม้ามอยหอยสังข์ พอตัดมะเขือเทศแล้วก็คึดฮอดบ้านพี่น้อง เราก็คิดถึงบ้านนะ คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ แต่ว่าตามสถานการณ์เนาะจ้ะ ก็ไลฟ์ให้กำลังใจนะจ๊ะเนาะ ให้กำลังใจคนที่อยู่เมืองไทย ถ้ายุงนี่สิลงไลฟ์โลดเด้อพี่น้อง ถ้ามียุงนี่ <laughs> ผู้ใดเข้ามาเด้ สวัสดีค่ะ กินมะเขือเทศโชว์จ้า <laughs> บ่ได้ไลฟ์ปีหนึ่งแล้ว ค่อยมาไลฟ์มื้อนี้แหละ น่าจะมีเสียงนะ <laughs> บ่มีเสียงก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ได้ยินเสียงอยู่บ่จ้า มีใครเข้ามาพิมพ์ให้หนูหน่อย พิมพ์บอกหน่อยว่ามีเสียงไหม มีเสียงบ่ไทเจ้า ข่อยหาตัดมะเขือเทศแล้ว อื้อหือ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ตัดเนาะ มีเสียงไหม พิมพ์บอกหน่อยจ้ะ ไม่แน่ใจว่ามีเสียงไหม เพราะว่าขึ้นสามรอบแล้วเสียงไม่มี มีเสียงบ่พี่น้อง พิมพ์บอกข่อยนะจ้า ไผก็ได้ มีอยู่ 1 ล้านคนนะ บอกข่อยหน่อยว่ามีเสียงไหม ถ้าไม่มีเสียงข่อยจะลง ข่อยสิได้ลงเวทีหั้นนะ แซ่บ บอกข่อยแน่ มีเสียงบ่ เดี๋ยวข่อยเช็คก่อน เช็คเสียง เช็คเสียง โอ้ย มีเสียงไหม เดี๋ยวเช็คเสียงก่อน อ่ะ โอเค <laughs> โอเค <laughs> มีเสียงแล้วพี่น้อง ได้เสียงแล้วเราก็ออกมา ไผเนาะเข้ามานี่ มาเว้านำข่อยแน่ พ่อบ้าน พ่อบ้าน <laughs> อันนี้เป็นมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ลูกใหญ่ พันธุ์ลูกใหญ่ มันมีหลายพันธุ์พี่น้อง แล้วก็มีพันธุ์ลูกแหลมจ้ะ อันนี้มีพันธุ์ลูกแหลม แล้วก็พันธุ์นี้นะมันจะออกนวลๆ เหมือนก้นเด็กเลย ลูกใหญ่เด้ บ่มีหยังดอกจ้า ไลฟ์สด ไลฟ์สดอวดมะเขือเทศ ให้เจ้าเบิ่งเอากำปั้นข่อย กับมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นั่นล่ะ บ่มีหยังดอก เว้าสู่ฟัง <laughs> อวดมะเขือเทศ <laughs> เบิ่งข่าวเนาะจ้ะ เบิ่งข่าวแต่ละมื้ออยู่เมืองไทยเฮาก็ โอ้ย คึดฮอดบ้านเฮาเนาะจ้ะ คึดฮอดคนบ้านเฮา อยู่ประเทศไทย เราไม่มีวัคซีนฉีด ไม่มีวัคซีนฉีด คนอยากฉีด แต่อยู่ฝรั่งเศส ประท้วงไม่อยากฉีด <laughs> มันคือบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปทำซอสมะเขือเทศให้ดูนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจ๊ะเด้อ ถ้าพ่อบ้านว่างที่จะทำนะ พรุ่งนี้ ถ้าแกไม่ว่างก็คือจะเป็นมะรืน เพราะว่าเราตัดไว้ก็มันไม่ได้เสียเนาะ มะเขือเทศน่ะ มันก็จะทำให้มันอ่อน มันอ่อนหั้นนะพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดง่ายกว่า เพราะว่าพ่อใหญ่บอกว่า ส่ำนี่น่ะพอดีเฮ็ดแล้วว่า พอดีเฮ็ดส่ำนี่น่ะ คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านพี่น้อง คิดซุมื้อนั่นล่ะ มื้อนี้ก็น้าเพิ่นโทรมาเนาะ แล้วก็คุยกับไอ้น้องทุกมื้อนั่นล่ะ แต่เราก็กลับไม่ได้ เรากลับบ้านไม่ได้ อันบ่แม่นว่าบ่ได้ดอกพี่น้อง แบบว่าขั้นตอนมันหลาย ขั้นตอนเยอะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะ เราอยู่นี่ค่าใช้จ่ายมันก็พอๆ กับเมืองไทยแหละ ก็เลยอยู่นี่ซะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่ง ถ้ากลับไปช่วงนี้มันก็สิเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าอยากกลับไปถมที่ อยากกลับไปเอาไฟฟ้าเข้า หลายๆ อย่างอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยอยู่ฝรั่งเศสดีกว่า ใครบอกว่าค่าครองชีพแพง แพงถ้าใช้เงินไม่เป็นนะแพงพี่น้อง แต่ว่าแต่เป็นสำหรับหมูไก่เนี่ย ราคามันจะเท่าเมืองบ้านเราเลย ส่ำกันที่เจ้า อยู่บ้านเฮาหมูโลละ 120 เนาะ อยู่ฝรั่งเศสก็ 120 คือกัน เออ 160 แหม เว้าผิด ก็ 160 คือกัน ฉะนั้นแล้ว ให้กำลังใจเนาะจ๊ะเนาะ ให้กำลังใจคนไทยเราทุกคนนั่นแหละ เห็นแล้วก็ท้อแท้เด้ ประเทศไทยเราน่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะถ่ายคลิปพริกให้ดูเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าพริกตอนนี้เริ่มจะสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วพี่น้อง <laughs> ไผเข้ามาก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> เพิ่นบ่กด เฮาก็จะ เพิ่นบ่อันทักทาย เฮาก็จักสิว่าแนวใด เราก็เลยต้องสวยไว้ก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ สิไลฟ์ในเฟซบุ๊กก็คนนอนเบิดแล้ว <laughs> บ่มีหยังเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ใครเข้ามาคะ ทักทายด้วยค่ะ เจ้าบ่ทักทายข่อย ข่อยก็ไปหาเจ้าบ่ได้เด้อ บ่ได้ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง มาอวดมะเขือเทศจ้า อันนี้รู้สึกว่าไลฟ์ที่สอง ไม่รู้เขาทำยังไงไลฟ์แล้วมันเป็นคลิปไปด้วยนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเขาไปตั้งค่ายังไงเนาะ เราก็อยากได้แบบนั้นมั่ง ไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ทำคลิปไปด้วย เป็นคลิปไปด้วยอะ เป็นทั้งคลิปเป็นทั้งไลฟ์ในตัวนะ นั่นละ บ่มีหยังอวดแต่มะเขือเทศ <laughs> บ๊ายบายจ้า